ดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างตั้ม กกอก น้องเหนือ อีทองเหนือ นี่มาสั่งข้าวโพดสับนะคะ ให้เด็กๆ คือกินแต่มาม่ามานานมากแล้ว <laughs> กินแต่ฟางมานานมากแล้ว ผอมหมดแล้วนะคะ ทองเหนือก็ไม่โต <laughs> แม่ไม่มีน้ำนมให้นะ
เหล้าโทมันหมักเลยเนาะ เหมือนหมักเหล้าโทนี่
โอ้โห หอมหอม เวียกบ่การงานบ่สร้าง มีแต่กินอย่างเดียว ตอนนี้ก็เขาเอารถเล็กมาส่งเนาะ นะคะ ช่วงนี้ก็จะเลี้ยงอันนี่นะคะ เป็น
ข้าวโพดสับ
ข้าวโพดสับนะคะ
มันไม่มีหญ้าช่วงนี้
กินแต่ฟางค่ะ เหนือ เหนือมาหานี่ เหนือมานี่ น้องเหนือ มานี่ ผอมมากนะคะ เดี๋ยวเราต้องบำรุง ช่วงนี้เดี๋ยวจะบำรุง เหี่ยวแบบนั้นเลยเนาะ โอ้ย ขนมึงอะ ขนโคตรยาวเลย จ้า
เดี๋ยวยังไงให้เขาโทรติดต่อ ครับผม ในรถใหญ่นี่หลังจังแล้ว มันส่งบ่ทันลูกค้าอยู่นี่ แม่น หาตั้งแต่ปีใหม่เด้ บ่ได้รถจักเทื่อน่ะ
เจ้ามันสิสบายกว่า
ช่วงเดือนที่แล้วได้รถดำมาเท่าไหร่ สี่เที่ยว
เอาบดไว้ บดไว้ เอาสับไว้ สับไว้ แล้วมันสินั่นไหน บัดนี้มันสิเอามากระจายอยู่
ครับ
ก็เลยมื้อละสามเที่ยว สี่เที่ยวสบาย
แม่น
เจ้ามากระจายแถวนี้เหรอ
รถก็บ่ได้ รถ
<laughs> ข่อยก็บ่อยากออกงาน
ได้สองพันลูกครับ
นี่นะคะ กิน เป็นจังไดล่ะ กินแต่อันมาม่า มื้อนี้ได้กินอีหยังนะ เปลี่ยนจากมาม่าเป็นปลากระป๋อง เปลี่ยนจากมาม่าเป็นปลากระป๋อง เพราะว่าช่วงนี้มันแห้งแล้ง มันไม่มีหญ้าเลยนะคะ พี่น้องเห็นไหม สภาพน่ะ แห้งแล้ง ใบไม้ก็แห้งหมดนะ มันไม่มีหญ้าให้หาเล็มเลยนะคะ ที่นาก็ยิ่งแล้ว บักบับ กินเยอะๆ ลูก กินเยอะๆ เดี๋ยวแม่ไปซื้อรำมาเสริม เดี๋ยวจะผสม รอให้มันขึ้น มันเขาเรียกว่าเป็นสัตว์ แล้วก็จะผสมอันนี้นะคะ
เราไม่ได้ใส่ใจ มีแต่ไปก็ไปเนาะช่วงนั้น
ผสมอะไรนะ
โอ้ย จนผอมเลย เห็นแต่กระดูกนี่
ผสมอะไรนะ โก้ โก้เมืองเพชร
เราจะซื้อรำกับหัวอาหารมาขุนแต่ตัวนี้
ควายเผือก
ลูกก็ดูดนมอีกทีนี้
ลูกกินนมอีกก็เลยยิ่งผอม ยิ่งโทรมนะ
ไอ้พวกนี้มันใครอยู่นี่ตัวนี้
ไอ้ตัวไอ้นี่ยังอ้วนอยู่นะ แต่ไอ้นี่มันคือ
ลูกมันดูดนมด้วยนะ
นี่ก็โตวันโตคืนอยู่นะคะ ขนนี่แม่ ขนนี่โคตรยาว <laughs> นะ สาทิมไม่เผลอบัดนี้ ยังกินมาม่าเหมือนเดิม กินเป็นบ่ เหนือ กินเป็นเหมือนกันบ่ ฮะ ตรงเหนือนี่หน้ายาว ตัวยาว ยาวหมดทุกส่วน <coughs> บับ บิ๊กบับ โอ้ อากาศร้อนมากเลยนะคะ น่าจะ 35 38 องศาได้ ร้อนจริงๆ นะวันนี้นะ เหงื่อนี่ไหล น้องเหนือ รู้จักชื่อนะคะ น้องเหนือก็จะเป็นแม่พันธุ์รุ่นต่อไปนะคะ น้องเหนือเป็นแม่พันธุ์รุ่นต่อไป ตอนนี้มีห้าตัวแล้ว <coughs> พอดีมีน้องประมาณสองตัวก็น่าจะเป็นสาวแล้วเนาะ มีน้องอีกสองตัวก็น่าจะผสมได้แล้วน้องเหนือ สั่งเป็นอาหารเสริมนะ ถ้าจะเอานี่เป็นตัวหลักก็คงไม่ไหวนะคะ เพราะว่ากระสอบหนึ่งมันราคา 55 บาทเลยนะคะ แต่มันก็ดีกว่ากินฟางข้าวนะ ก็ดีกว่าอยู่ เอ้ย อีนี่ใบหยก นี่ใบหยก ใบหยกนี่ทรงสวยนะ อ่างใหญ่ ทำไมใบหยกได้กินเยอะจังเลย หมดแล้วเหรอ พอแล้ว กินผสมกันไป <laughs> ต้องกินแบบประหยัด ค่ะ นี่ก็รดน้ำนะคะ ให้เป็นเชื้อเห็ด จะเอาเชื้อเห็ดมาใส่ ต้องมันถ้ามันจะเป็นเห็ดอ่ะ มันจะต้องผสมปุ๋ยคอกอย่างขี้วัวขี้ควายอย่างเงี้ยนะคะ มันจะขึ้นเร็วนะเห็ดนะมันจะขึ้น แต่ถ้าฟางเฉยๆเปล่าๆแล้วเอาเชื้อมาลงนี่จะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะต้องหมักฟาง หมักฟางก่อน หมักฟางให้มันย่อยอะนะ
เปียกๆชุ่มๆแล้วมันก็ฟางแบบนี้แหละมันออกดี ถ้าฟางเก่ามากก็ไม่ออกนะ
ฟางไอตัวที่นั่นน่ะมันฟางเก่านั่นแหละมันออก
เศษที่มันหล่นแบบมันกินไม่หมดมันก็มาหมักทำเชื้อเห็ดต่อ ลองทำดู
ทำไมไม่ดันมาตัวนั้น กองนั้น ไม่งั้นก็ดันจากกองเนี้ย ไปนู่น ไปทำตรงนู้นเลย ดันกองเนี้ย ไปทำตรงนู้นเลย ล็อกนู้นเลย
มันก็จะดันมาอยู่
หืม
มันก็จะดันมาอยู่ ดินมาถมมันต่ำ
ค่ะ
ให้อาหารหน้า
วันนี้ก็ เด็กๆก็ได้กิน <laughs> ข้าวโพดสับนะจ๊ะ วันนี้นะจ๊ะ เออ เออ ที่นี่อยู่แบบอยู่สะอาดอะเนาะ มันเคยขี้ตรงไหนมันก็มันไม่ขี้ มันขี้เป็นที่นะ ที่นี่นะที่ใบหยกเนี่ย ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตลงคลิปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ